วัสดีครับพี่สวัสดีครับเดี๋ยวลองดูเป็นคันนี้ก็ได้ครับ
อันนี้4ประตูเลย
ใช่ครับแต่คือภายใน cab กับ4ประตูอ่ะมันเหมือนกันอยู่แล้ว
มัน
อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเอาเป็น cab หรือ4ประตู cab ก็จะเปิด cab ได้ทุกรุ่น
มันเปิดออกทั้งคันเลยใช่ไหมเหมือน
นี่ครับเปิดแบบคันนี้ถ้าเป็น cab นี่ครับที่เปิดมันจะอยู่ด้านข้างตรงนี้
อันนี้มันคนละรุ่นใช่ไหมพี่
อันนี้มันตัวเตี้ยธรรมดาใช่ครับ
เนี่ย แต่ทีนี้เป็นตัวสูง
แต่ถ้าตัวสูงจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ คือภายในเหมือนกันทุกอย่างมีบันไดข้างมาให้มีกันชนท้ายมาให้
ถ้า
แล้วก็ล้อแม็กเป็นแบบนี้เลย
ประมาณแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นแม็กขอบ17ครับถ้าเกรดตัว L
ตัวนี้เป็นคนละรุ่นกับของตัว X Series ใช่ไหมพี่
คนละรุ่นครับ
คนละรุ่น
ใช่คือ X Series เนี่ย มันจะเป็นตัวที่ใส่สเกิร์ตมาจากโรงงานครับ แต่ไฟหน้าก็จะเหมือนกันครับไฟหน้าคือถ้าเป็นเกรดตัว L เนี่ย จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วครับ กระจังหน้าก็สีนี้เลย
ตัวนี้เขาเรียกรุ่นอะไรอยู่
อันนี้เป็น Highlander ครับใช่ครับ
Highlander D-Max Highlander
Highlander เกรดตัว L
มันมีกี่เกียร์
L Z ZP แล้วก็ M ตัวท็อปสุดครับ
L
เขาอยากได้ประมาณตัวไหนครับ
ที่อยู่นอกแกก็อยากได้ตัว X Series
แต่เป็น cab หรือ4 ประตู 4ประตูใช่ไหมครับ
4ประตูก็ได้ ครับได้แต่ไม่รู้ว่าเงื่อนไขว่าเขาจะออกได้ไหมเพราะว่าจะผ่านไม่ผ่านเพราะว่าแม่เป็นคนออกให้
อ๋อ อ๋อ ได้ครับก็เดี๋ยวก็คิดเงื่อนไขให้ดูอีกทีหนึ่งก็ลูกค้าลอง
ไม่มีตัว
ดูก่อนก็ได้ว่าจะเอาตัวไหน
X Series ให้ดู
X Series มันไม่ค่อยมีโชว์ครับมันแล้วแต่จังหวะใช่ครับ
ไม่ค่อยมีตัว แต่ว่า X Series อยู่บ้านก็มีอยู่
อ๋อ
แต่มันเป็นแคปแต่ไม่น่าจะต่างกันมากนะแต่4-5
ครับ
ปีที่แล้ว ต่างกันไหม
จริงๆอ่ะก็ต่างกันแค่รูปร่างหน้าตาของพวกไฟหน้าแหละครับแต่ว่าสไตล์การแต่งก็เป็นรถที่มีสเกิร์ตอะไรเหมือนกันอยู่เหมือนเดิม
ถ้าเกิดก็จะมาแต่
ใช่ครับแต่ก็จะเปลี่ยนแบบแค่พวกไฟหน้าที่รูปแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
สี่ประตูถ้าเป็นคันนี้อยู่เท่าไหร่พี่
ถ้า4ประตูคันนี้เขาดูเกียร์ธรรมดาใช่ไหมครับ
เกียร์ธรรมดาพี่
อยู่865,000ครับ
860,000มันก็ไม่ต่างจาก X Series ตัวแคปเท่าไหร่เนาะ
ไม่ต่างครับ
ราคาใกล้ๆกัน
นี่ครับลูกค้าก็กำลังดูอยู่ว่าจะเป็นรุ่นไหนดี อืม
ตัวสูงเนี่ยเอาตัวสูงแน่ๆแต่ว่าจะเอาแคปสี่ประตู
ถ้าเป็นตัวสูงก็จะมีบันไดมาให้แบบนี้แหละครับแม่มีบันไดมีกันชนท้ายเรียบร้อยหมด
คล้ายๆรถถังเปา แต่มันเป็นคนละรุ่น
บ่แม่บ่มัก
ประมาณรุ่นนี้
แม่บ่มัก
เพิ่นอยากได้
X Series
X Series
ครับ
X Series
แต่ว่าเอาเป็นแคปใช่ไหมครับ หรือเป็นสี่ประตู
แล้วถ้าสี่ประตูมันแพงแพงเท่าไหร่มันเกินกันมากไหม
สี่ประตูก็ตก900,000กว่าบาทครับเดี๋ยวผมให้ดู
ถ้า cab เนี่ยมันของพี่ส่งให้900,000แล้วนะ
ใช่ใช่ครับ นี่ครับ X Series เราก็จะต้องเป็นยูโร5นี่ครับ
แต่ X Series
ถ้า X Series ถ้าเกียร์ธรรมดานะ 997,000
อ๋อ ก็เกือบล้านแหละ
ดูเป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหมครับ
เกียร์ธรรมดาครับ
ครับ997,000อันนี้ราคาสีดำนะครับถ้าสีขาวมุกก็ต้องเพิ่มอีก 7,000
เพิ่มอีก7,000
ก็จะตกเป็น1,400,000ประมาณนี้ครับผม มีสองสีให้เลือกครับมีสีดำกับขาวมุก
ถ้าเป็น X Series มีสองสี
ใช่ครับ
ดำกับขาวมุก สีนี้แบบนี้ไม่มี
ไม่มีครับ X Series ไม่ทำสีบอลครับผมมีแต่แค่ขาวมุกกับดำสองสี
ต้องเป็น ดำกับขาวมุก นอกจากเป็น Highlander
ใช่ครับ
เป็นสีบอล
ถ้าเกิดแม่เอาตัวแบบอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยมีสีบอลครับแม่ ถ้า X Series ไม่มีครับ
อันนี้ขาวมุกเนาะ
ใช่ครับ
ขาวมุกบอลก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วสีเทาเทาเทามีไหม
เทาแลมโบใช่ไหมครับถ้าเทาแลมโบสีก็จะประมาณนี้แต่
เทาแลมโบใช่
X Series ก็ไม่มีนะครับ
X Series ก็ไม่มี
X Series มีแค่สองสีคือขาวกับดำ
อ๋อ ขาวกับดำมีแค่นี้
แต่ถ้าตัว Highlander ปกติถึงจะมีครับ
ขาวมุก
ใช่ครับ
มีเทาแลมโบขาวมุก เทาบอล
ใช่ครับ
เนี่ยเท่าเนี่ยสวยใหม่
อืม
อ่า
ใหม่นี่
อันนี้มันเป็นหยังแต่มันค่อยมีสีจั่งซี้
เนี่ยต้องรุ่นพวกนี้
แม่นต้อง
ถึงจะมีถ้าเอา X Series มันจะมีแค่นี่ก็นี่
แค่สองสีใช่ครับนี่สองสีนี้ครับเป็นขาวมุก
สองสี อ๋อสองสีนี้
กับดำ แต่ถ้าเกิดเอาตัวปกติ Highlander ก็จะมีเทาแลมโบตัวนี้มีดำมีบอลเงิน นะครับแล้วก็ขาวมุก
ขาวมุก
นี่ครับหนึ่งสองสามสี่
รุ่น
แต่ถ้าแม่ชอบ X Series มัน
หน้าตามันไหนดูหน้าตามันไหน
จะได้นี่ครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวที่มีถ้าสี่ประตูหรือตัวสูงแคปมันก็จะมี sport bar ตรงนี้มาให้เนาะแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันด้านหน้าด้านหลัง
ตัวสี่ประตูใช่ไหม
ใช่ครับ
ประกัน เนี่ย
อันนี้จะเป็นตัวเตี้ย
อันนี้เป็นตัวเตี้ย
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นตัวสูง นี่ครับถ้าเป็นตัวสูงมันก็จะเป็นลักษณะนี้มีสติกเกอร์คาดหน้าแล้วก็กระจังหน้าดำแดงแล้วก็มีสเกิร์ตตรงนี้มาให้
มันก็สวยอยู่เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะสู่ตัวนี้
ล้านน้อยๆก็พอลุ้นอยู่เดะ
ก็ราคาถ้าเอาสีขาวมุกก็เป็น1,400,000
สี่
แต่ถ้าสีดำก็997,000ครับผม
1,400,000 997,000อ๋อมันบวกไปอีก7,000
ใช่ครับถ้าเป็นขาวมุกจะบวก7,000
อันนี้เป็นหยัง
อันนี้เป็นรา
ใช่ครับอันนี้จะเป็นราคาครับ
คาของแต่ละรุ่น ถ้าสีดำมันจะขาดอีก3,000ก็ถึงล้านละ
ครับ
<laughs> ถ้าสีเนี่ยเกินล้านล้านกับอีก4,000
แบบที่ ตอนแรกคิดว่า
แต่มันจะดาวเยอะใช่ไหมพี่
อะไรนะครับ
ตัวนี้มันจะดาว
ก็เดี๋ยวต้องคำนวณให้อีกทีหนึ่งคือถ้าสมมุติราคารถประมาณเนี้ยคือถามว่าบันดาวมันก็เริ่มต้นตั้งแต่ 5% 50,000ได้อยู่แล้วแต่ว่าค่างวดมันก็อาจจะสูงหน่อยเพราะยอดจัดมันสูงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ กลัวไฟแนนซ์ไหมทีนี้ไฟแนนซ์จะ
ก็ต้องพิจารณาดูจาก
ได้
รายได้อาชีพอะไรพวกนี้ด้วยอีกทีหนึ่ง
พ่อแม่ไงแม่ก็ทำไร่กับ
ครับ
ทำนาใช่ไหม
ของแม่ทำอยู่ประมาณกี่ไร่ยังไงบ้างครับ
กี่ไร่กี่ไร่
จ้างเลยนะ
ครับ
มีอยู่ประมาณ90ไร่9 ไร่10ไร่ไม่ใช่90ไร่
ครับ 9 ถึง 10 ไร่
9 ถึง 10 ไร่ใช่ครับ
ครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้ครับเนาะ
แต่ว่าลูกชายก็ไปทำงานข้างนอกสองคน
ครับครับ ได้ครับได้ครับ
ดูรุ่นนี้นะ4ประตูนะ
ที่ประตูมันเป็นจั่งใดมันเป็นคือจั่งซี้แหมบังบา
แบบนี้เลยเนี่ยเพียงแต่ว่ามันเป็นคนละ
อ้าวสวัสดีครับ <chuckles>
หน้าตามันจะเหมือนของอังเปา
ครับได้เลยครับ
รถเหมือนรถอังเปาแต่เป็น 4 ประตู
มันเหมือนของอังเปาทุกอย่างแต่ว่ามันสี่ประตูบ่ได้เป็น
เนี่ยอันถ้าแม่หมายถึงแคปหรือสี่ประตู
สี่ประตู
อ๋อถ้าสี่ประตูก็จริงๆลักษณะภายนอกก็อาจจะคล้ายๆกันเนาะแต่จะมีชุดสเกิร์ตรอบคันให้
สเกิร์ตก็คือพวกที่มันตี
ใช่ครับใช่ครับ
ด้านข้างรอบๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ข้างในก็ยังไม่ติดเลยนะ
ถ้า X Series เขาจะมีกระบะแล้วก็มี sport bar มาให้
ก่อนปลา
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว แม็กแล้วพวก
มีให้ครับมีให้ใช่ครับอันนี้เป็นรถโชว์เราเลยยังไม่ได้แต่ง
มีให้ อ๋อ ก็จะแถมพวกแม็กพวกฟิล์มพวกอะไรให้
มีใช่ครับแต่งให้ครบเลย นี่ครับตอนนี้ลูกค้าก็ตกลงจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าจริงๆก็ชอบ X Series แต่ด้วยความที่อยากได้สีเทานะก็เลยจองเป็น เกรด Z สีเทาเอานะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปกับลูกค้าสักนิดหนึ่ง
ที่ภายในจะเหมือนนี้เลยใช่ไหมครับ
แบบนี้เลยใช่ครับเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับสีสันภายในอะไรก็เหมือนแบบนี้ทุกอย่างต่างแค่สีตัวรถด้านนอกครับ
เป๊ะเลย
เนี่ยครับมันก็จะมีเบาะหนังมีแอร์ช่องแถวหลังตรงกลางอะไรพวกนี้ให้
มันก็เหมือน X Series
ใช่ครับเหมือนกันครับ คือ X Series มันเอาสเปคตัวเนี้ยไปทำครับ โอเคครับผมก็ขอบพระคุณทุกการติดตามมากๆนะครับไปเดี๋ยวเรารีบจัดส่งไฟแนนซ์ไปทำสัญญาลูกค้าอยากได้รถวันที่13สิงหาคมนะครับ